ค่ะมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นสร้อยข้อมือ1บาทความยาว 17.5 เซนติเมตรนะคะเดี๋ยวเรามารับชมกันว่าวันนี้โต๊ะกังเซ็นจูรี่ชื่อนี้มีแต่ทองลายสวยของเราจะมีลวดลายอะไรให้เพื่อนๆได้ชมกันบ้างนะคะไปรับชมกันเลยค่ะลวดลายที่1ค่ะเป็นลายเลสเกือกม้าลายที่2ค่ะลายประคำเงานี่ค่ะใส่ออกมาก็สวยๆหวานๆน่ารักน่ารักนะคะแบบที่3ค่ะเป็นลาย3ห่วงค่ะแบบที่4ค่ะเป็นลายเปียพันเกลียวนะคะแบบที่5นะคะลายหนามทุเรียนล้วนค่ะมีห้อยจี้หัวใจด้วยแบบที่6ค่ะเป็นลายที่เราเรียกว่าลายรวงข้าวนะคะหรือว่าบางท่านก็จะเรียกว่าลายลูกเดือยนะคะแบบที่7ค่ะเป็นแบบเลสเงานะคะตัดลายใส่ออกมาก็จะเป็นเรียบๆแบนๆก็เหมาะสำหรับคุณผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้นะคะแบบที่8ค่ะเป็นเลสแบนทับลายนะคะก็จะเป็นเรียบๆเหมือนกันค่ะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นแบบทับลายดูไซๆหน่อยนะคะแบบที่9ค่ะเลสแบนลงยาสีดำนะคะก็จะดูแบบเท่ๆหรูๆหน่อยแบบที่10ค่ะจะเป็นงานสองลายในเส้นเดียวกันนะคะห้อยจี้สวยๆนะคะงานฝังพลอยแบบนี้เลยค่ะนี่ค่ะเวลาใส่ออกมาก็จะลุคประมาณนี้แบบที่11ค่ะเป็นสายเบนคู่หัวใจคู่นะคะตัวนี้ความยาวก็อยู่ที่ 17.5 ค่ะแบบที่12ค่ะลายเบนปี่เสียค่ะ
ใช่ตรงใช่ค่ะตรงลานจอดรถเลยค่ะใช่ใช่วนขึ้นมาได้เลยค่ะตรง
แบบที่13ค่ะเกลียวพันยินตันนะคะแบบที่14ค่ะเบนซ์1บาทยาว 17.5 แล้วก็ตกแต่งด้วยตุ้มลงยาสุโขทัยนะคะเม็ดกลางฝังพลอยไว้นิดนึงค่ะเต็มหน้าข้อมือเลยสวยมากแบบที่15ค่ะลงเป็นลาย6เสาตันนะคะด้านหน้าแต่งตุ้มขั้นมีนาค่ะจะค่อนข้างเล็กๆแล้วก็ตันๆนะคะสังเกตได้จากการเทียบข้อมือให้ได้รับชมกันค่ะลายที่16 1บาท 17.5 นะคะเป็นลายโบตัวขอบโบลงยาด้วยสีแดงค่ะแล้วก็ตรงกลางนะคะเป็นฝังพลอยรูปหัวใจไว้ด้วยค่ะสายเป็นลายสี่เสาตันๆนะคะใส่ออกมาก็จะเล็กๆหวานๆมีสร้อยคอ2บาทเข้าเซตกันได้ด้วยนะคะแบบที่17ค่ะเป็น8เสาตัดลายนะคะด้านหน้าจะเป็นแต่งตุ้มขั้นมีนาค่ะนี่นะคะ แบบที่ 18 นะคะ 8 เสาแพร 8 เสานะคะ แล้วก็ ด้านหน้าเป็นหัวเข็มขัดค่ะ ใส่ออกมาจะดูแบบหวานหวานหวานมากเลยนะคะ ตัวนี้ แบบที่ 19 นะคะ 8 เสามัดปมค่ะ น้ำหนัก 1 บาท ความยาว 17.5 เซนติเมตรนะคะ สำหรับเส้นนี้ใส่ข้อมือออกมาก็จะให้ภาพประมาณนี้ค่ะ แบบที่ 20 ค่ะ เป็นแพรเบนซ์นะคะ ตรงกลางก็จะเป็นเลสฝังพลอยค่ะ ความยาวอยู่ที่ 17.5 เซนติเมตรค่ะ น้ำหนักทองอยู่ที่ 1 บาท แบบที่ 21 นะคะ จะเป็นเลสจริงใจตัดลายจิกเพชรนะคะ จิกเพชรตัดลายค่ะ ตัวนี้ใส่ออกมาก็จะแบนๆเรียบๆติดข้อมือแบบนี้เลยนะคะ แบบที่ 22 ค่ะ เป็นเลสแบนแบบเงานะคะ ตัวนี้จะหน้าแคบกว่าตัวเลสจริงใจค่ะ ใส่ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ เรียบๆเลยนะคะ ลายที่ 23 แล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงกับลวดลายที่เราเรียกว่าลายโซ่เกือกม้านะคะ ลายโซ่เกือกม้า ใส่ออกมาก็จะหรูๆแบบนี้เลยค่ะ ใครเบื่อโซ่ฝรั่งนะคะ หันมาซบลายโซ่เกือกม้าก็ดีนะคะ ดูแฟชั่นมากขึ้น สำหรับลายที่ 24 นะคะ ลายนี้ความยาว 17.5 เซนติเมตรค่ะ เป็นลายที่เราเรียกว่าลายเม็ดพริกไทยนะคะ ตัวนี้จะมีห้อยจี้หัวใจมาให้ด้วยค่ะ ลายที่ 25 ค่ะ สายเป็นลายซีตรองนะคะ เป็นแบบลายเปียประมาณนี้ แล้วก็มีเม็ด พริกไทย เม็ดข้าวโพดนะคะ แล้วก็มีตุ้มตรงกลางเม็ดเลย เส้นนี้ความยาว 17.5 เซนติเมตร น้ำหนักทองอยู่ที่ 1 บาทค่ะ มีห้อยจี้หัวใจด้วยนะคะ เส้นที่ 26 และ 27 ค่ะ ก็จะเป็นลาย เบ้นหัวมังกรนะคะ ต่างกันตรงที่ 2 เส้นนี้จะลงยากันคนละสีค่ะ นี่ค่ะ ตัวลงยาก็จะเป็นเส้นหนึ่งสีเขียว สีแดงนะคะ แล้วก็ขาว น้ำเงินค่ะ ส่วนอีกเส้นหนึ่งจะเป็นลงยาน้ำเงินและขาวนะคะ ซูมให้ดูค่ะ นี่น้ำเงินและขาวค่ะ ใส่ออกมาก็จะไม่ใหญ่นะคะ สำหรับตัวนี้จะเล็กๆหน่อย ก็ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กมากนะคะ ไม่ตันมากๆ แล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ แบบที่ 28 นะคะ เป็นลวดลายเบนล้วนๆเลยค่ะ แล้วก็มีห้อยตุ้งติ้งตรงปลายไว้นิดนึงนะคะ แบบที่ 29 ค่ะ สร้อยข้อมือ 1 บาท เป็นลายประคำ3กษัตริย์นะคะ ในส่วนของตัวประคำเนี่ยก็จะทำเป็นงานแบบจิกเพชรนะคะ แล้วก็เล่นเลเซอร์สี ทองคำขาวลงไปแล้วก็สีพิงโกลงไปนะคะ เพิ่มความสวยงามให้แก่ตัวลายสร้อยมากขึ้นค่ะ แบบที่ 30 ค่ะ ตัวนี้จะเป็นลายแบบ 6 เสานะคะ เป็นเปียแบบ 6 เสา แล้วก็ห้อยตุ้งติ้งหัวใจและดาว ลงยาสีขาวและแดงนะคะ ตัวนี้ความยาว 17.5 เซนติเมตร น้ำหนักทองอยู่ที่ 1 บาทค่ะ ปิดท้ายด้วยลายสวยๆ ลายที่ 31 นะคะ สำหรับลายนี้นะคะ เราเรียกว่าลายตามด หรือบางท่านก็เรียกว่าลายเกล็ดมรกตนะคะ ตัวนี้น่ารักมากตรงที่เขามีห้อยจี้หัวใจนะคะ แล้วก็ตรงหัวใจเนี่ยเขาจะเป็นฝังเม็ดพลอยเล็กๆๆๆมาด้วยนะคะ ประมาณ 13 เม็ด งานน่ารักมากนะคะ มาดูกันมาจนถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็ถ้าสำหรับเพื่อนๆท่านใดมีความเห็นอย่างไรนะคะ ชอบการรีวิวของเราหรือไม่ หรือว่ามีประสบการณ์ในการใส่ลวดลายใดนะคะ ยังไงแชร์ประสบการณ์กันนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เพื่อนๆชอบลายที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็อยากให้เรา นำน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ มารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ